อ่ะครับผมสวัสดีครับทีนี้เรามาต่อในเรื่องของวิตามินนะครับผมวิตามิน ในวิตามินของ CG นะครับผมวิตามินแบบนี้ CG นะครับผม30 cc นะครับผมสั่งที่ช้อปปิ้งนะครับผมในราคา150 บาทนะครับผมรวมค่าส่งแล้วก็ไม่เกิน200นะครับผมอยู่ที่ประมาณ180นะครับผม85 185นะครับผมโดยคร่าวๆนะครับผม ก็สรรพคุณของเขานะครับผมก็ช่วยในเรื่องของ ภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เสริมสร้างกระดูกนะครับกระตุ้นการผลิตของคอลลาเจนลดความเครียดนะครับผมให้พลังงานและลดการสูญเสียจากพลังงาน คือ น้องเขาเพิ่งขนส่งนะครับผมว่า เวลาน้องห่านหรือเป็ดหรือว่าไก่เนี่ยเวลาขนส่งจากการเดินทางเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ1วันพอใช้ประมาณ1วันเนี่ยเขาจะมีความเครียดนะครับผมมีความเครียดนะครับผมเราก็ร่างกายเขาไม่ได้พักผ่อนผมก็จะให้วิตามินนี้ไป นะครับผมก็เราสามารถ ให้จนเขาเกือบจะโตแล้วครับให้จนเขาว่าโตเป็นเดือน2เดือน3เดือนก็อยากให้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่ามันเหมาะสำหรับลูกไก่ก็คือแบบว่า ไม่การันตี 100% แต่จะบอกว่า90ขึ้นไปอ่ะ90ขึ้นไปอ่ะ น้องไม่ตายนะครับผม น้องไก่ไม่ตายแน่นอนนะครับผมถ้ามีวิตามินตัวนี้นะครับผมไม่รู้แหละเจ้าอื่นอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับผมว่า มันเหมาะสำหรับน้องไก่นะครับสำหรับลูกไก่นะครับผมในนะครับผมเนี่ย1 cc เนี่ยเราแค่นี้ หยดเข้าไปหมดเลยนะครับผมก็ หนึ่งดูดมา1หลอด1ครั้งอะครับ ก็จะให้น้ำอยู่ที่ประมาณ1ลิตร นะครับผม1 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับผม2ลิตรก็2 cc นะครับผม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ แต่ว่ามา ให้ดูว่ามันเป็น วิตามินที่ พวกสัตว์ปีกนะครับผม จริงๆมันเป็นเหมาะสำหรับลูกไก่นะครับผมแต่ ผมได้ถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสามารถใช้ได้สำหรับสัตว์ปีกทุกชนิดนะครับผมตั้งแต่เรียกว่าลูกอ่อนๆนะครับผมเขาจะทำให้ โครงสร้างของเขาแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันของเขาแล้วก็ทำให้เขาได้ นะครับได้ลืมตาดูโลกนะครับผมไม่ตายไม่ต้องกลัวกังวลนะครับผม วันนี้จะมา คุยในเรื่องของวิตามิน นะครับผมวิตามินของ CG นะครับผมสั่งได้ที่ ช้อปปิ้ง นะครับนะช้อปปิ้งถูกสุดนะครับถูกกว่า Lazada ในเฟซก็มีนะครับผมในเฟซก็มีนะครับผมเขาจะมีเบอร์โทรให้อยู่นะครับผม เบอร์โทรนี้ไม่พูดถึงเนาะ คุยแต่นี่แหละหาในช้อปปิ้ง Lazada เอาหรือในเฟซเอาก็ได้นะครับในเน็ตก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะขึ้นบอกเองแหละ นะครับผมก็วันนี้ก็มาคุยในเรื่องของ ลูกไก่พันไข่นะครับผมเลี้ยง ช่วงแรกๆแล้วให้ผมก็ให้กินข้าวปลาเลี้ยงธรรมชาติข้าวปลาบางทีก็ซื้อหัวอาหารสำหรับไก่พันไข่นะครับผมแต่พอโตผมก็จะปล่อยตามเนี้ยตามสวนตามอะไรของผมเนี่ยไป นะครับผมก็ เลี้ยง เพื่อสวยงามแล้วก็เลี้ยงให้เขากินนู่นกินนี่ของเขาไปเราได้ไข่ก็ไปขายไปทำสัมมาอาชีพนะครับผมแล้วก็ เอามาพอดีมี น้องแมวน้องหมานะครับผมก็ ผัดให้เขากินอะไรประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมในการ เลี้ยงน้องไก่ในการแรกเกิดว่าถ้าเราไม่มีไฟกกเนี่ยถ้าเราสั่งมาแล้วเราไม่มีไฟกกทำยังไง นะครับผมคือเขาไม่มีพ่อแม่ไงถ้าเขามีแม่ก็ต้องมีเขาก็ได้ไออุ่นจากแม่ใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้ก็เหมือนนกแก้วเนี่ยไฟกกจริงๆหัวมันนกนั่นนกแก้วนะครับมี2ตัวนะครับผมเขาไม่ชอบอากาศนั่นนะครับผม เขาก็จะ ถ้าฝนตกฝนอะไรเนี่ยก็จะเริ่มกกไฟให้เขาละนะครับผม ก็คือว่า ถ้าขนส่งมาถึงแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับให้ใส่ในกล่องไว้นะครับผมแต่ว่าในกล่องเราก็อย่าให้แออัดมากจนเกินไปนะครับผม ควรที่จะแยกออกมาเป็น2กล่อง3กล่อง4กล่องก็ตามปริมาณของเราอย่าไป แออัดกันเยอะนะครับผมแล้วก็กลางคืนถ้ากลัวยุงกัดก็ซื้อไฟ กันยุงสีส้มหรือว่าเอามุ้งกางให้เขาหน่อยนะครับผมเอาผ้าคลุมให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือ เอา จะบอกว่า คือเราประงบประหงมเขาตั้งแต่แรกๆเกิดเพราะว่าเฉพาะแรกเกิดนั่นแหละแต่พอเขาโตไปประมาณสัก มีปีกแล้วสักโอ้ยตัวใหญ่ประมาณนี้แล้วเราก็ ปล่อยเลยเพราะว่าเขาก็โตแล้วนะครับผมเขาก็หาไออุ่นของเขาเอง นะครับผมน้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมในการที่มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมให้ความรู้มีอะไรก็พูดคุยกันได้ทักทายกันได้นะครับผม ก็ใช้ความรู้ ที่ จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับผมบางท่านอาจจะมีประสบการณ์มากกว่านี้ก็ยินดีนะครับ แชร์ประสบการณ์กันเข้ามานะครับพูดคุยกัน นะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ